ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
ค่ะ อย่างที่นี่ก็จะเป็น1ใน4 field แปลงปลูกของเราอะนะคะ คือพื้นที่ปลูกของเราจริงๆเนี่ยมี 250 ไร่ค่ะ แล้วก็ที่นี่เป็นแปลงปลูกผืนแรกของครอบครัวเราค่ะ ก็คือคุณพ่อซื้อที่แปลงนี้เป็นแปลงแรก แล้วก็เริ่มทำมะม่วงที่นี่นะคะ ในพื้นที่ 30 ไร่ค่ะ แปลงผลิตหลักของเราจริงๆจะอยู่ 30 กิโลจากที่นี่นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเราก็ใช้ที่นี่เป็นทั้งแปลงผลิตด้วย แล้วก็ใช้เป็นแปลงวิจัยด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนไว้ทำพวกกิจกรรมฟาร์มต่างๆ เพราะว่าที่นี่ก็คือ farm shop เราตั้งอยู่ที่นี่ แล้วลูกค้าก็เลยสามารถที่จะเดินดูแล้วก็ ทำพวกทัวร์เก็บเกี่ยวหรือทัวร์ฟาร์มอะไรเงี้ย คือเราก็ใช้แปลงนี้ในการแบบทำเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรทั้งหมดเลยค่ะ ช่วงนี้เรากำลังเป็นช่วงทำมะม่วงรุ่นนอกฤดูอยู่ค่ะ ผลผลิต crop นี้เราอยากจะเก็บประมาณช่วงธันวาถึงมกรานะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง ติดดอกอยู่ค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันก็ได้ค่ะ คืออย่างช่วงนี้มันจะเป็นระยะที่แบบเราเรียกว่า crisis period คือมันเป็นช่วงระยะวิกฤตที่สุดค่ะสำหรับมะม่วง มันจะเป็นช่วงนี้แหละ ช่วงที่ตั้งแต่ ช่อดอกเริ่มฟอร์มขึ้นมา แล้วช่อดอกเริ่มบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนถึงช่วงติดเม็ดเล็กๆแบบเนี้ย คือมันจะเป็นช่วงที่มีการระบาดของโรคและแมลงมากที่สุดค่ะ ดังนั้นแบบช่วงนี้มันก็จะต้อง มีความถี่ในการเดินแปลงหน่อยลงเช้าเที่ยงเย็นเลยอะไรเงี้ย เพื่อที่แบบเราจะได้เช็คว่ามันมีการระบาดของโรคและแมลงอะไรที่เหมือนแบบเราจะต้องแบบดูแลจัดการให้ทันท่วงทีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราจะเห็น ฟอร์มของเขาทั้งหมดเลยว่าแบบตั้งแต่เราเริ่มแบบออกดอกอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นยังไง อันนี้คือจะเริ่มตั้งแต่ อันนี้คือกำลังจะแบบ ผลิตาดอกอะไรเงี้ยค่ะ จะแตกออกมา แล้วพอแตกออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ อันนี้ก็คือแบบแตกขึ้นมานิดนึง แล้วพอแบบช่อเริ่มยาวนิดนึง อันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างสีแดงของช่อเนี่ยค่ะ คือมันจะแบบ โชว์ให้เราเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารพืช ว่ามันเพียงพอไหมในการแบบเลี้ยงช่อหนึ่งช่อ อันนี้พอโตขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วพอเหมือนแบบ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบช่วงเนี่ย stage แบบช่อเริ่มบานนะคะ และอย่างอันนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเหมือนแบบมีการแบบติดผลเม็ดเล็กๆอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งช่อหนึ่งเนี่ย คือมันจะให้ผลผลิตประมาณแบบ1 ถึง 3 ผลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ว่าแบบมีจุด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 เยอะขนาดนี้แล้วแบบมันจะติดผลทั้งหมดอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวพอเริ่มแบบ เริ่มร่วงแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าแบบเม็ดจริงที่หลงเหลืออยู่เนี่ยมันจะมีประมาณเนี่ย1 2 3อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้2-3ลูกค่ะ แต่อย่างเวลาที่เหมือนแบบเราต้องเดินในแปลงเพื่อตรวจเช็คเรื่องแบบโรคและแมลงจริงๆอะค่ะมันก็จะเป็นเนี่ยช่วงที่เหมือนแบบช่อบานอยู่ประมาณนี้ค่ะแล้วเนี่ยเวลาเราแบบ เคาะๆแบบเนี้ยค่ะทำไมบางทีมันจะเห็นแบบเป็นพวกแบบสตรีปออกมาเลยนี่วันนี้เราเจอน้องด้วย นี่ค่ะพี่ต๋อง <laughs> อันนี้คือน้องเพียไฟ อันนี้คือเรียกว่าไม่มีการระบาดแบบคือมียังไม่ถึงระยะระบาดนะคะพอเคาะออกมาแล้วแบบเจอแค่แบบไม่กี่ตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเหมือนแบบช่วงที่มันระบาดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ จะแบบเต็มมือเราไปหมดเลย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนั้นก็ต้องแบบมีการจัดการให้ทันท่วงทีเพราะอย่างเพี้ยไฟเนี่ยสมมติว่ามันลงในช่วงที่เหมือนแบบว่าเรามีเม็ดขนาดเล็กขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยเม็ดที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะคือสามารถที่จะแบบ หายไปได้ภายใน3วันนะคะ <laughs> คือเราก็จะต้องมีการเช็คการระบาดนะคะถ้าระยะการระบาดมันไม่ได้แบบ ทำอันตรายกับพืชเราได้มากขนาดนั้นคือเราก็ปล่อยค่ะคือเพราะว่าอย่างช่วงนี้มันก็จะ สภาพอากาศมันไม่ได้เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเขาสักเท่าไหร่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ช่วงที่มีระยะแบบการระบาดสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะต้องมีการฉีดพ่นพวกสิ่งที่จะ ทำให้แบบเขาแบบหยุดการเจริญเติบโตลงค่ะเราก็จะมีการใช้ในระยะที่แบบมีการระบาดเท่านั้นค่ะ อย่างอันนี้คือเราก็จะเห็นว่าเราจะมีการแบบต้องมีการแบบ pruning มี trimming มีเอาพวกใบที่มันไม่ที่มันเป็นใบเก่าอะไรเงี้ยค่ะออกอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อทำให้แบบทรงพุ่มมันโปร่งอยู่ตลอดเวลาเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าการมีใบอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยคือมันเหมาะสมนะคะคือมันก็จะเป็นการแบบดึงไนโตรเจนไปใช้พัฒนาใบโดยใช่เหตุเพราะว่าอย่างช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราต้องแบบพัฒนาช่อดอกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วช่อต่อช่อหนึ่งอ่ะเราใช้ใบสักประมาณแบบ20กว่าใบอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วในการพัฒนาฟอร์มผลสำหรับ 2-3 ผลต่อช่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา มีการจัดการธาตุอาหารพืชดีแค่ไหนยังไงนะคะอย่างมะม่วงเนี่ยธาตุที่มันวิกฤตจริงๆอ่ะมันจะเป็นพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสแคลเซียมแล้วก็โบรอนซึ่งเป็นพวกธาตุอาหารพืชที่สำคัญกับพวก character ต่างๆในมะม่วงจริงๆนะคะส่วนธาตุอื่นก็แล้วแต่ stage ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราแต่งกิ่งหรือแบบเริ่มแบบ บำรุงต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปจนถึงวันเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องมีประมาณ200วันนะคะซึ่ง200วันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะมาใส่ปุ๋ยแบบสูตรเสมออะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ยดังนั้นในแต่ละระยะของมะม่วงเนี่ยมันต้องการธาตุอาหารในแต่ละช่วงที่มันมีความแตกต่างกันไปอย่างฟาร์มของเราเนี่ยคือเราก็จะต้องเน้นแบบเฉพาะเจาะจงนิดนึง ก็จะมีการทำเรื่อง soil analysis ทุกปีนะคะก็ดูค่าวิเคราะห์ดินเอาว่า ปีนี้ ในแปลงของเรามะม่วงมันแหลกธาตุไหนเราก็มีการแบบเติมธาตุอาหารนั้นเข้าไปให้มันเหมาะสมแล้วก็จะได้ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพต่อไปนะคะอย่างช่วงระยะที่เรามีการแบบดึงดอกอะไรพวกนี้ค่ะไปจนถึงฟอร์มเม็ดเล็กๆช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องมีการแบบ ให้น้ำอยู่ตลอดเวลาเป็นช่วงที่มะม่วงจำเป็นที่จะต้องการน้ำเยอะมากนะคะก็จะมีแค่ช่วงเนี้ยแล้วก็ช่วงที่เราให้ปุ๋ยช่วง มีการ พักต้นหรือแบบกำลังแบบสะสมธาตุอาหารพืชในต้นในช่วงก่อนที่แบบจะให้พวกช่อดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นระยะที่มะม่วงจำเป็นแล้วก็ต้องการน้ำจริงๆจะเป็นสองช่วงหลักๆแค่นี้เองค่ะนอกนั้นก็ไม่ได้ต้องการน้ำมาก อย่างเรื่องการ control หญ้าของที่นี่นะคะ คือเราก็พยายามที่จะต้อง control ให้สวนเราสะอาดอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่ว่าทุกระยะของพืชสวนเราจะสามารถอยู่ร่วมกับหญ้าได้เหมือนอย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ อย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบมันมีช่อดอก แล้วช่อดอกเราก็กำลังบาน ถ้าแปลงมันรกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันมีการสะสมของพวกโรคและแมลง หรือพวกแบบอย่างเช่นเพลี้ยไฟเราอะไรเงี้ยเรามีการแบบฉีดพ่นไล่อะไรของเขาแบบลงมาแล้วออกจากต้น แต่เขาก็สามารถที่จะ move ลงไปแบบเก็บตัวอยู่ในโพรงหญ้าของเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบเคลียร์สวนให้สะอาด โดยเฉพาะในช่วงที่มันมีช่อดอกบานอยู่นะคะ ซึ่งแบบเราก็จะใช้วิธีการตัดเป็นหลักนะคะ เพราะว่า ก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้พวก ยาฆ่าหญ้าในแปลงให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับดิน แล้วก็อย่างพืชสวนเนี่ยมันยังเป็นงานที่ง่ายที่เราจะใช้ทั้งคนหรือไม่ก็ใช้เครื่องจักรเป็นรถอะไรเงี้ยในการวิ่งตัด เราก็พยายามที่จะ control ให้สวนสะอาดด้วยวิธีนี้อยู่ตลอด พวกหญ้าที่เราตัดแล้วหรือพวกใบมะม่วง ถ้าสมมติว่ามันเป็นใบมะม่วงที่มันไม่ได้แบบ trim ออกมาแล้วมันมีโรคพืชอะไรติดอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีโรคพืชติดมากับใบ คือเราก็จะต้องทำการเอาไปเผา <laughs> ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีโรคอะไร คือเราก็เนี่ยเอาไว้ที่โคนต้นเลย แล้วก็ให้เขาย่อยสลายไปตามธรรมชาติค่ะ ก็เป็นปุ๋ย ให้ธาตุอาหารกลับลงดินต่อไปค่ะ เรามีหน้าที่ทำทุกอย่างออกไปให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่ต้องแทบไม่ต้องพูดอะไรกันแล้ว ก็มองตาก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของงานของเรา